แถมแล้วก็คือทีมสีแดงนะครับกับกำแพงโบนัสนี้ถ้าคุณผ่านไปได้คุณจะได้เพิ่มอีก1,000 0บาทนะครับจากเนเจอร์กลยากไม่ได้แน่นอนกำแพงโบนัสนี้นะครับผมถามพวกคุณก่อนครับคุณมีความรู้ทางเรื่องของการผสมสีไหมพอได้พอได้ไหมผสมอื่นโอเคลองดูครับกำแพงนี้นะครับมีชื่อกำแพงว่ากำแพงผสมสีนะครับแน่นอนต้องใช้ความคิด ใช้สมองช่วยกันนะฮะความสามัคคีถึงจะพากักอะไรนี้ไปได้ครับถ้าพร้อมแล้วเชิญีิเพรียข้าทางแล้วมั่นใจกันเหลือเกินไม่มั่นใจเลยแพงโบนัสมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับถ้าพร้อมแล้วกำแพงส่า ครับกําแพงนี้ครับเขาให้เลือกเข้ารูที่ไม่ใช่สีน้ำเงินกับสีเหลืองผสมกันและสีที่ไม่ใช่คือสีฟ้าม่วงแดงดูจากตำแหน่งยงืนครับเหมือนจะยืนกันถูกต้องแล้วแต่วินาทีสุดท้ายโคุณอูดครับมันขยับเข้าผิดรูซะอย่างนั้นที่สำคัญดันเอาหัวชนก่อนซะด้วยโอ้เรียกว่งงานนี้มึงคำถามแลยัมามึนหัวชนกําแพงของเราอีก เขาบอกว่าน้ําเงินผสมกับสีเหลืองเป็นสีเขียวมันจะเป็นสีเขียวถูกต้องไหมครับแล้วโจทย์ด้านล่าังเียนว่าจงเลือกสีที่ผิดเพราะฉะนั้นแล้วประตูสีเขียวห้ามเข้าคุณอุ๊ดคุณย้ายไปทําไมเห็นขาผมไหมครับเพราะสรุปแล้วนะครับวันนี้สีแดงนะครับไม่สามารถคว้าโบนัสไปได้ไม่รอด มันแวบเดียวมันแวบเดียวจริงๆเลยนะครับอ่ะไม่เป็นไรวันนี้ต้องขอขอบคุณทีมสีแดงนะครับแล้วก็ทีมสีน้ำเงินนะครับที่มามอบความสนุกสนานให้กับเรานะครับขอบพระคุณครับเนี่ยถ้าหน้ามาแค่ตัวเปนใหม่ได้เลยนะครับนะครับและแน่นอนครับความสนุกสนานที่มีมาตั้งแต่ต้นรายการนะครับเนเจอร์กิสสำหรับคุณผู้ชมมากที่ชมรายการแล้วอยากจะมาร่วมสร้างร่วมสนุกกับเราแบบนี้นะครับสมัครกันเข้ามาได้ครับที่ world wide web โกลอิ t h ์ a l l t ทยแลนนะครับหรือว่าจะเข้ามาติดตามความเคลื่อนไหวได้ทาง Facebook ที่ facebook.com/slash/ o ก e w n นน์ว a ลไ a ยแวันนี้ครับเวลาของเกมกำแพงซ่าหมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ลากัไปก่อนครับสวัสดีครับสัปดาห์หน้ากำแพงซ่าทวีคูดความซ่าเข้าไปอีกดูเอานะครับว่าหัวหน้าทีมลอนอย่งคุณเชนเนี่ย จะรอดไปได้หรือเปล่าไอ้ไงมาแล้วไ่มาแล้วไ่มาแล้วกั